วันนี้เราจะไปที่ Grand canyon Let's go ตอนนี้เราก็มาถึงแกรนด์แคนยอนแล้วนะครับ ทางเข้า เดี๋ยวจะพาเข้าไปดูข้างในกันนะครับ นี่ครับแกรนด์แคนยอน ฝั่งตรงข้ามนั้น น่าจะสร้างคอฟฟี่ โอเค ช่วงนี้มอบูรพาซ้อมรับปริญญาครับ เดี๋ยวตอนนี้เราจะพาไปถ่ายรูปอีกที่หนึ่งที่ เขาถ่ายกันสวยๆที่มันเหมือนภูเขาหิมะ ก็ไกลอยู่เดินพอสมควร 500 เมตร อันนี้ไม่แน่ใจว่าเป็นทางเข้าหรือเปล่านะครับ ต้องมุดเข้ามาครับ นี่ก็ทางเดิน ไม่รู้เขาเข้าทางไหนนะ ตอนนี้ก็บ่าย 2ครับแดดค่อนข้างร้อนเลย ตอนนี้เราก็จะกลับแล้วนะครับ เดี๋ยวไปดูทางออกกัน เพื่อนๆเผื่อเพื่อนๆจะมา เย้ ไปแล้วนะ บอกเลยว่าใครเข่าไม่ดีนี่ มีเจ็บเข่านะครับ เพราะ พอตัว <laughs> ผมเองก็เจ็บเข่าอยู่แล้วนะ โอเค
ถ้า